เกิดอะไรขึ้น อุ้มลักขณากับบอล กฤษณะ อันฟอลโล่อินสตาแกรมกันอีกคู่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวค่ะ ที่ตั้งแต่มีครอบครัวก็ยังสวยไม่ส่าง สำหรับอุ้มลักขณา อมิตรสูญ ภรรยาของบอล กฤษณะ อมิตรสูญค่ะ แต่ล่าสุดค่ะทำเอาโซเชียลร้อนฉ่า เพราะว่าชาวเน็ตนั้นต่างจับตาว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อตัวแม่สายแซบอุ้มลักขณากับบอล กฤษณะนั้นได้อันฟอลโล่อินสตาแกรมกันค่ะ และในขณะที่ล่าสุดเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าจะไม่ตัดสินใครว่าเลิกหรือไม่เลิกจากการอันฟอลโล่กัน หรือว่าพวกโพสต์อะไรเศร้าๆอีกแล้ว พร้อมกับแฮชแท็กด้วยว่าผัวเมียสายแซบก็เช่นกัน ท่ามกลางชาวเน็ตที่ออกมาคาดเดาว่าใช่เธอหรือไม่ งานนี้ค่ะก็ต้องรอเจ้าตัวนั้นออกมาชี้แจงอีกครั้งค่ะ